สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้องเหน่งไผ่สีทองนะครับวันนี้เหน่งมาทำอะไรกันที่เคอรี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ป้า อ้าวเรียบร้อยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันนี้อยู่กับน้องเหน่งไผ่สีทองนะครับวันนี้เราก็มาส่งของกันนะครับร้าน เอส เค Rescue Shop นะครับผมวันนี้เราก็มาส่งของกันที่เคอรี่นะครับวังน้ำเย็นนะครับผมนะฮะแต่ว่าอันนี้จัดส่งเป็นกล่องนะครับ อันนี้ นะฮะกางเกงส้มนะครับอ่าดับเพลิงนะครับผมไปที่กรุงเทพนะครับผม เตรียมส่งครับ อันนี้ชุดหมีนะครับผ้านอมแม็กนะครับผมนะฮะส่งไปที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผม อ่าชุดต่อไปนะครับผมนะฮะเป็นกางเกงกู้ภัยนะครับนี่สีกรมนะครับแถบ สะท้อนแสงสีขาวนะครับผมนะส่งไปนครศรีธรรมราชนะครับผม อ่ะเรียบร้อยครับผมอันนี้เก็บเงินปลายทางนะครับผมนะฮะร้านเรานะครับ เอส เค Rescue Shop ก็มีนะครับทั้งบริการโอนเงินและก็เก็บเงินปลายทางนะครับผมนะฮะ อันนี้ส่งไปที่นครศรีธรรมราชนะครับกางเกงนะครับอ่ากู้ชีพกู้ภัยนะครับสิบกว่าตัวในนี้นะครับผมจะจะส่งกันครับ อันนี้ในการส่งของเราก็จะดูนะครับสมมติว่าถ้าติดมัน มัน ไม่ไม่ดีเราก็จะติดเทปกาวเพิ่มนะครับผมนะ เคอรี่ที่นี่เขาใจดีนะครับผมเขาเขาไม่หวงนะครับ เราติดมาเลยนะครับนี่แพ็คไว้อย่างดีนะครับส่งถึงมือไม่ไม่ไม่ฉีกไม่ขาดแน่นอนนะครับผมนะฮะ อันนี้ส่งไปจังหวัดตราดนะครับผมนะครับแล้วก็อันนี้นะครับส่งไปกทมนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผมที่แนะนำนะครับ สินค้าดีๆนะครับส่งต่อให้ รุ่นต่อรุ่นนะครับ <laughs> ไปส่งกันดีกว่าเสียเวลา ตอนนี้เราก็มาส่งของกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับกางเกงกู้ชีพกู้ภัยนะครับชุดหมีดับเพลิงนะครับแล้วก็เสื้อดับเพลิงนะครับรองเท้าดับเพลิงและรองเท้ากู้ชีพกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นชุดยุทธวิธี outdoor นะฮะของเรามีหมดนะครับไม่ว่าจะของเกาหลี <laughs> ของเกาหลีของเกาหลี USA นะครับนี่นะครับก็จะตัดยอดในการสั่งนะครับทุกวันนะครับเวลาสามโมงเย็นนะครับผม สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับนั่นเองก็จะขนของใส่รถมาส่งที่เคอรี่นะครับผมนะฮะเพราะว่าเคอรี่จะปิดยอด สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับเพื่อให้สินค้าส่งถึงมือเพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันใช้นะครับผม เอาเซตนี้นะครับส่งไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมนะฮะอันนี้ลูกค้าเรานะมีทั่วประเทศนะครับว่าจะไปกรุงเทพนะครับภาคใต้นครศรีธรรมราช ปัตตานีแล้วก็ส่งนะครับผมวันนี้เชียงใหม่เชียงรายแพร่นะครับของเราดีจริงนะฮะดีจริงบอกต่อนะครับ เอ เค Rescue Shop นะครับผมฝากด้วยนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวนั้นเองจะมีของมาแจกนะฮะในคลิปหน้านะครับผมนะฮะกดติดตามกดรับชมกันดีๆนะครับผมตอนนี้เราก็ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับวันนี้ ยี่สิบ รายการเลยทีเดียวนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ช่วยแนะนำนะครับใครที่ได้ของดีไปฝากติดตามด้วยนะครับฝากแนะนำด้วยนะครับ เอ เอส เค Rescue Shop นะครับผมและก็เพจ เอ เอส เค Rescue Shop และช่อง YouTube อย่าทำสตูดิโอนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะอัปเดตนะครับเลขพัสดุไว้ในเพจในกลุ่ม เอ เอส เค Rescue Shop ครับผมอ่าแล้วมาติดตามกันนะครับมีอะไรของดีจะอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผม นะฮะฝากไว้แค่นี้นะครับผมนะสวัสดีครับผม